สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ SuperAey Podcast ครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากข่าวช็อกที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับยืนยันการอำลาทีมเมื่อสัญญาหมดลง คำถามที่ดังกระหึ่มที่สุดในตอนนี้ก็คือ แล้วใครล่ะ ใครกันที่จะกล้าเข้ามารับช่วงต่อแบ็คขวาตัวจริงของลิเวอร์พูลครับ การจากไปของเด็กหนุ่มสเกาเซอร์ธรรมดาคนนี้ครับ ผู้สร้างปรากฏการณ์จากตำแหน่งแบ็คขวา มันทิ้งช่องว่างขนาดมหึมาไว้ครับ ไม่ใช่แค่ในแง่ของฝีเท้าครับ แต่คือจิตวิญญาณคือสัญลักษณ์ของสโมสร การหาคนมาแทนที่นักเตะระดับยูนิคอร์นที่มีทั้งวิสัยทัศน์ การจ่ายบอลระดับเพลย์เมเกอร์ และการจบสกอร์ที่เฉียบคม มันแทบจะเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่ถึงอย่างนั้นครับลิเวอร์พูลก็ต้องเดินหน้าต่อวันนี้ครับเราจะมาวิเคราะห์ตัวเลือกที่เป็นไปได้ตั้งแต่ดาวรุ่งในทีมไปจนถึงแข้งดังทั่วยุโรปใครคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาสานต่อตำนานนี้ไปดูกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่ตัวเลือกที่ใกล้ที่สุดครับและอาจจะตรงใจแฟนบอลหลายคนที่สุดคอเนอร์แบสลีย์นั่นเองครับดาวรุ่งพุ่งแรงชาวไอร์แลนด์เหนือครับผู้สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วแอนฟิลด์จำจังหวะที่เขาสไลด์หยุดคีเลียน เอ็มบัปเป้ในเกมเจอเรอัลมาดริดได้ไหมครับเสียงเชียร์นั้นน่ะดังสนั่นมันเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจอย่างยิ่งการย้ายไปเรอัลมาดริดของเทรนต์ครับอาจจะเป็นการเปิดทางให้แบสลีย์ได้เฉิดฉายอย่างเต็มตัวนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ครับลงเล่นไป ยี่สิบหก นัดในฤดูกาลนี้ตัวจริง สิบเอ็ด นัดแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์และความมุ่งมั่นแต่คำถามก็คือเขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกในทีมที่ต้องการคว้าแชมป์ทุกรายการได้จริงเหรอ สิ่งสำคัญครับคือต้องเข้าใจว่าแบสลีย์นะครับเป็นฟูลแบ็กคนละสไตล์กับเทรนต์เลยนะครับดูจาก heat map นี้นะครับจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้ขึ้นไปปักหลักในแดนคู่แข่งหรือหุบเข้ากลางบ่อยเท่าเทรนต์ซึ่งเทรนต์เนี่ยชอบครองบอลคุมจังหวะเหมือนกองกลางแต่แบสลีย์เนี่ยเน้นการวิ่งสอดโดยไม่มีบอลสถิติครับยืนยันชัดเจนครับแบตรี่วิ่งแบบไม่มีบอลเฉลี่ย ยี่สิบหกจุดสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที เทียบกับ สิบจุดสี่ ของเทรนต์วิ่งเข้าเขตโทษคู่แข่งก็ แปดจุดหนึ่ง ครั้งเทียบกับ สองจุดสี่ ของเทรนต์นี่หมายความว่าถ้าแบตรี่ลงเล่นครับโมซาลาห์อาจจะมีตัวเลือกในการจ่ายบอลออกริมเส้นให้เติมเกมได้บ่อยขึ้นแต่ถ้าสล็อตยังต้องการความคิดสร้างสรรค์และการจ่ายบอลระดับเทพจากตำแหน่งแบ็คขวาแบตรี่อาจจะยังไม่ใช่คำตอบในตอนนี้ครับสถิติการสร้างโอกาสจาก Open Play ต่อ เก้าสิบ นาทีครับ หนึ่งจุดศูนย์ ยังเป็นรองเทรนต์ที่ทำได้ หนึ่งจุดสี่ ครั้ง การครอสบอลก็เช่นกันครับ หนึ่งจุดสอง ครั้ง แบตรี่ทำได้เฉลี่ย หนึ่งจุดสอง ครั้งต่อเกม ในขณะที่เทรนต์ทำได้เฉลี่ย สามจุดสี่ ครั้งต่อเกม ส่วนเกมรับครับสถิติการเข้าสกัดใกล้เคียงกันแต่เทรนต์เนี่ยยังเหนือกว่าในเรื่องของการแย่งบอลคืนและการตัดบอลด้วยอย่างไรก็ตามครับอย่าลืมว่าแบตรี่เนี่ยเพิ่งจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปียังพัฒนาได้อีกเยอะและอีกไกลมากการได้ลงเล่นสม่ำเสมอครับอาจจะช่วยเขาได้มากแถมยังได้เป็นกัปตันทีมชาติไปแล้วด้วยไมเคิลโอนิลครับกุนซือไอร์แลนด์เหนือบอกว่าเขามีทัศนคติที่สุดยอดรักการเล่นฟุตบอลซ้อมเต็มที่เสมอแต่ก็มีเรื่องอาการบาดเจ็บครับที่น่ากังวล สี่ ครั้งใน สอง ปีพักรวมกันเนี่ยเจ็ดเดือนเลยทีเดียวลิเวอร์พูลครับจะกล้าฝากความหวังไว้กับเขาเต็มที่หรือไม่นี่คือคำถามสำคัญ แล้วถ้ามองหาตัวแทนที่พร้อมใช้งานเลย ชื่อแรกๆที่ถูกพูดถึงก็คือเยเรมี่ ฟริมปองครับจากไบเออร์ เลเวอร์คูเซนนักเตะชาวดัตช์ร่างเล็กครับแต่ความเร็วเนี่ยจัดจ้านฟอร์มร้อนแรงสุดๆ กับทีมของซาบี อลอนโซเป็นหนึ่งในแบ็คขวาครับหรือวิงแบ็คที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในโลกเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนครับเราพูดว่าแบ็คขวาเหรอจริงๆแล้วในระบบหลังสามของอลอนโซเนี่ยฟริมปงเล่นเป็นวิงแบ็คซึ่งเน้นเกมรุกริมเส้นมากกว่าเกมรับด้วยซ้ำดู heat map นี้สิครับวิ่งขึ้นลงทางขวาเป็นหลักครับแต่เขาก็เป็นส่วนสำคัญที่พาเลเวอร์คูเซ่นคว้าดับเบิลแชมป์ประวัติศาสตร์เมื่อปีก่อน สอง ฤดูกาลหลังสุดครับเขามีส่วนร่วมถึง สามสิบเจ็ด ประตู ยิงได้ สิบแปด ประตูและแอสซิสต์อีก สิบเก้า ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติที่โหดมากสำหรับผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวานั่นเองแต่อย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะครับ เพราะว่าก่อนยุคอลอนโซเนี่ย ฟริมปงก็เคยเล่นแบ็คขวาในระบบหลังสี่มาก่อน ทั้งกับเซลติกและเลเวอร์คูเซ่นเอง ดู heat map ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สิครับ การยืนตำแหน่งคล้ายแบ็คขวาแบบดั้งเดิมเลย แถมยังทำไป หก แอสซิสต์เท่ากับเทรนต์ฤดูกาลนี้ด้วย สร้างโอกาสจาก open play ก็เฉลี่ย หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ใกล้เคียงกับเทรนต์ที่ทำได้ หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกมพอเปรียบเทียบสถิติปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ของฟริมปงกับปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ของเทรนต์ จะเห็นว่าฟริมปงเลี้ยงบอลเก่งกว่า ชนะการดวลพื้นที่มากกว่า แต่มีส่วนร่วมการจ่ายบอลและเกมป้องกันน้อยกว่า สรุปก็คือฟริมปงเนี่ยเก่งมากแล้วล่ะ แต่ก็คนละสไตล์กับเทรนต์อย่างชัดเจน อาร์เนอร์ สล็อตครับอาจจะชอบแบ็คขวาที่เน้นความกว้างและการเลี้ยงบอลแบบฟริมปงก็ได้ แต่ก็ต้องปรับแท็กติกส่วนอื่นเพื่อรองรับเขา โดยเฉพาะการเล่นร่วมกับซาร่า แต่เขาก็เคยเล่นกับมูซา ดิยาบี้ที่สไตล์เนี่ยคล้ายๆกันได้ดีมาแล้วนะ ข้อดีของฟริมปงคืออะไรครับ มีรายงานว่าค่าฉีกสัญญาแค่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ และที่สำคัญครับ เขานับเป็นผู้เล่น homegrown ด้วย เพราะเคยอยู่อะคาเดมี่ของแมนซิตี้ครับ แถมยังเล่นเกมรุกได้หลากหลาย อาจจะเล่นร่วมกับแบตเตอรี่ทางฝั่งขวาได้เลยเวลาที่ซาร่าเนี่ยไม่อยู่ ซึ่งเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ แล้วถ้าอยากได้ตัวแทนที่พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกแล้ว และเป็นอีกคนที่เคยอยู่กับแมนซิตี้ตอนเยาวชน ชื่อของเปโดร ปอโลของสเปอร์ก็ดูน่าสนใจครับ แต่ก็คงจะเป็นเป้าหมายที่ดูจะทะเยอทะยานไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ดูจากเรดาร์ของผู้เล่นของออปต้าสิครับ ผลงานของปอโลเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ เทียบกับเทรนต์ฤดูกาลนี้ใกล้เคียงกันมากในหลายๆด้าน เขาสร้างความประทับใจให้สเปอร์อย่างต่อเนื่อง ทำไป สิบ ประตูและ สิบเก้า แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยหนึ่ง นัด ฤดูกาลนี้ครับ ปอโรสร้างโอกาส ห้าสิบสี่ ครั้ง ได้มากกว่ากองหลังทุกคนในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเทรนต์ทำได้ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง แถมยังนำเป็นอันดับหนึ่งในด้านการครอสบอลจาก open play หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งในบรรดาแบ็คขวาด้วยกัน เรียกได้ว่าเกมรุกเนี่ยจัดจ้านไม่แพ้กัน แต่ปัญหาใหญ่คือการจะดึงปอโรมาจากสเปอร์เนี่ยมันต้องใช้เงินมหาศาล ชื่อเสียงของแดเนียลเลวีในฐานะนักเจรจาสุดเขี้ยวเนี่ยมันเลื่องลือ และลิเวอร์พูลก็มีแผนจะเสริมทัพในตำแหน่งอื่นอีก การทุ่มเงินก้อนโตไปกับแบ็คขวาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่คุ้มค่าที่สุดก็ได้ และในเมื่อเราเสียเทรนต์ไปแบบฟรีๆครับลิเวอร์พูลอาจจะแก้เกมด้วยการหาแบ็คขวาแบบไม่มีค่าตัวมาแทน สู้ไฟด้วยไฟไปเลย ตัวเลือกที่ชัดเจนที่สุดอาจจะเป็นโอล่าไอนาครับที่โชว์ฟอร์มเด่นกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สัญญาของเขากำลังจะหมดพอดีไอนาครับมีสถิติแย่งบอลคืน หนึ่งร้อยหกสิบหก ครั้ง มากเป็นอันดับสองของกองหลังในลีก แถมยังเคลียร์บอลบนเส้นประตูช่วยทีมเก็บแต้มสำคัญได้ถึง สาม ครั้ง หนึ่งในนั้นเนี่ยคือการหยุดลูกยิงของซาร่าด้วย เกมรับเนี่ยดูไว้ใจได้ แต่ครับเกมรุกอาจจะเป็นคำถามสำคัญ เขาสร้างโอกาสในลีกได้แค่ สิบสาม ครั้ง น้อยกว่าเทรนต์ถึง สามสิบแปด ครั้ง อาจจะไม่ตอบโจทย์สไตล์ลิเวอร์พูลเท่าไหร่ อีกทางเลือกที่น่าสนใจคือคายวอลเกอร์ปีเตอร์ครับของเซาท์แฮมป์ตันที่อาจจะไม่อยากเล่นในแชมเปี้ยนชิพต่อ อดีตเด็กปั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์คนนี้ครับเล่นได้ทั้งสองฝั่ง แถมยังเป็น homegrown อีกด้วยสถิติการจ่ายบอลครับแม่นยำถึง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างโอกาสจาก open play ก็ไม่เลวครับ ยี่สิบสี่ ครั้ง อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาที่ไม่แพง ซึ่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็การันตีตกชั้นไปแล้วด้วย หรือลิเวอร์พูลครับจะกลับไปใช้สูตรเดิม คือการปั้นดาวรุ่งให้กลายเป็น world class เหมือนที่เคยทำกับเทรนต์พวกเขาอาจจะมองหาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์คนต่อไป คนแรกที่น่าสนใจครับ คือกิเวโรลีดครับจากเฟเยนูร์ดเด็กเก่าของอาร์เนสล็อตนี่เองกุนซือชาวดัตช์ครับเป็นคนให้โอกาสเขาประเดิมสนามชุดใหญ่ฤดูกาลนี้ครับลีดแจ้งเกิดเต็มตัวครับลงเล่นในลีกไป ยี่สิบสาม นัด ได้เป็นตัวจริงถึง สิบเก้า นัดทำไปถึง หก แอสซิสต์เป็นรองแค่คนเดียวในทีมเท่านั้น ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ความเร็วสูงครับจัดจ้านแถมมีประสบการณ์ในแชมเปี้ยนลีกมาแล้วด้วย น่าจับตามองมากๆครับอีกคนคือมาร์ติน เฟร์นันเดสครับจากปอร์โตถูกมองว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในลีกโปรตุเกสมีข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตามดูฟอร์มมาสักพักแล้วด้วย นักเตะวัย สิบเก้า ปีคนนี้ครับเล่นกับบอลได้ดีชอบเติมเกมรุกนะครับทำไปแล้วทั้งสิ้น ห้า แอสซิสต์ในลีกและมีสถิติสร้างโอกาสทองต่อ เก้าสิบ นาที สูงที่สุดในบรรดากองหลัง สิบ ลีกชั้นนำยุโรป เฉลี่ยคือ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครั้งต่อเกม ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับสุดท้ายครับขอเสนอตัวเลือกที่อาจจะดูห่างไกลความเป็นจริงไปหน่อย แต่ก็น่าสนใจไม่น้อยครับในเมื่อลิเวอร์พูลครับมีคอนเนอร์แบสลีย์นักเตะทีมชาติไอร์แลนด์เนี่ยอยู่แล้วทำไมไม่ลองเพิ่มอีกคนล่ะครับเทรฮูมจากซันเดอร์แลนด์ครับโชว์ฟอร์มโดดเด่นมากในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ทำไป หก แอสซิสต์สร้างโอกาสจาก open play ได้ถึง ห้าสิบ ครั้ง และสร้างโอกาสทอง สิบสาม ครั้ง มากเป็นอันดับต้นๆของกองหลังในลีกเกมรับเนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับเข้าสกัดมากที่สุดในลีกครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้ง การแย่งบอลคืนก็ติดท็อปครับ ตัดบอลก็ดีแถมยังฟิตสุดๆ ลงเล่นเกือบทุกนัดตลอด สอง ฤดูกาลหลังสุดเลยทีเดียว คำถามคือเขาจะยอมมาแย่งตำแหน่งกับแบดรีทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติหรือไม่ แม้ว่าเฮดโค้ชไอร์แลนด์เนี่ยอย่างโอนิลเนี่ยจะเคยแก้ปัญหาด้วยการดันแบสลีย์ครับไปเล่นสูงขึ้น แต่ดูแล้วครับฮูมเนี่ยมีแววจะได้ขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกไม่ช้าก็เร็วลิเวอร์พูลครับจะกล้าเสี่ยงตรงนี้หรือไม่การหาคนมาแทนที่นักเตะระดับยูนิคอร์นอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับมันคือภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลไม่มีใครสามารถเข้ามาแล้วทดแทนทุกสิ่งที่เขามอบให้กับทีมได้ในทันที ไม่ว่าจะเป็นการวางบอลยาวที่แม่นยำราวกับจับวาง ลูกตั้งเตะที่สุดแสนจะอันตรายหรือวิสัยทัศน์ในการสร้างสรรค์เกมที่เหนือชั้นไม่ว่าสโมสรจะเลือกเส้นทางไหนครับ จะดันดาวรุ่งอย่างแบสลีย์ขึ้นมาเต็มตัว จะทุ่มเงินคว้าสตาร์ดังอย่างฟริมปงหรือปอโร จะมองหาของดีราคาถูกจากตลาดฟรีเอเย่นต์หรือจะเสี่ยงปั้นเพชรเม็ดงามคนต่อไป สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าครับจะดูแตกต่างออกไปอย่างมาก การเสียเทรนต์ไปไม่ใช่แค่การเสียนักเตะคนหนึ่งครับ แต่คือการสิ้นสุดของยุคสมัย คือการปิดฉากเทพนิยายของเด็กหนุ่มสเกลเซอร์ผู้เป็นที่รัก มันคือความท้าทายครั้งใหญ่ของอาร์เน สล็อตและทีมงาน ที่จะต้องหาทางเติมเต็มช่องว่างนี้ และสร้างลิเวอร์พูลยุคใหม่ขึ้นมา โดยที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณและมาตรฐานของสโมสรเอาไว้ ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่ เวลาเท่านั้นครับที่จะให้คำตอบ แต่ที่แน่ๆเนี่ยการเดินทางครั้งใหม่ของลิเวอร์พูลครับมันน่าติดตามเสียเหลือเกินครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับ คิดว่าใครคือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับแบ็คขวาตัวจริงคนใหม่ของลิเวอร์พูลคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เหมือนเดิมครับ